วันนี้ทรายจะพาทุกคนไปพบกับข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับ Kia Carnival นะคะ รถครอบครัวอเนกประสงค์จาก Kia ที่ทรายก็ใช้อยู่ค่ะ พร้อมโปรโมชั่นแห่งปีที่คุณไม่ควรพลาดเลยจริงๆ Carnival SXL Luxury รุ่น 7 ที่นั่งมอบความพรีเมียมระดับ First Class ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง ด้วยความสะดวกสบายและดีไซน์ล้ำสมัย พร้อมรับสิทธิประโยชน์สูงสุดถึง 400,000 บาทเลยค่ะ และถ้าใครกำลังมองหารถที่ทั้งพรีเมียมและคุ้มค่า ก็ยังมีรุ่นย่อยอื่นๆ อีกที่ราคาไม่ถึง 2 ล้าน อย่าง Carnival EX รุ่น 11 ที่นั่ง ราคาพิเศษ 1.999 ล้านบาท โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ เจอกันได้ที่งาน Motor Expo เท่านั้นนะคะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวทรายขอไปลอง Test Drive The Kia Carnival SXL Luxury 7 ที่นั่งรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนนะคะ ไป โอเค ไปแล้วนะ สำหรับเกียร์มันแบบไม่เคยมี7ที่นั่งมาก่อนในไทยไงทรายก็เลยอยากรู้ว่าระหว่างรุ่นที่ทรายขับอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันก็คือรุ่นตัวท็อปสุดของล่าสุด แต่ว่ารุ่นใหม่เนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็อยากไปลองเผื่อจะแบบว่ากลับมาก่ายหน้าผากตัดสินใจว่าเอ๊ยยังไงดีนะ ไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์เกียร์รามอินทราแล้วนะคะ ไปแล้ววิ่งไวมาก ก็คือเดี๋ยวจะไปดูตัว The Kia Carnival SXL Luxury รุ่นใหม่นะคะ ตื่นเต้น สวยไหมสวยไหมขึ้นไปดูกัน ชอบไหมคะ วินนี่บอกว่าชอบค่ะทำไมทรายถึงเลือกเกียร์ อันนี้เป็นคำถามที่มีหลายคนถามมาเยอะมากทุกคน เพราะว่าตอนที่แบบมาซื้อรถแล้วเราลง story ลงอะไรไป คนก็ถามว่าอ้าวทำไมซื้อคันนี้ มันต้องเล่าก่อนอะว่าจริงๆอะทรายมีรถ2คัน นั้นมันจะเป็นแนวแบบรถสปอร์ต เป็น coupe 2ประตู ซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีลูกอะไรเงี้ย เราก็ซื้ออย่างนั้นตอบสนองความต้องการตอนที่เป็นวัยรุ่น ทีนี้พอเราขยับขยายเราอยากมองหารถครอบครัวทรายก็เลยมองหารถที่มันอันดับแรกเลยคือต้องเหมาะกับเราทรายมีโจทย์ว่าทรายไม่อยากขับรถตู้ <laughs> แล้วก็สวยจุเยอะกว้างอะไรเงี้ย ก็ไปเดินดูที่งานมอเตอร์โชว์ค่ะทรายไปถึงมอเตอร์โชว์เลยนะทุกคน ด้วยความที่เราอยากจะเห็นรถตัวจริง แล้วก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างครบๆเงี้ย เราก็เลยไปทรายไป 2 วันนะคะ วันแรกจริง ๆ ในหัวก็คือตั้งใจไปดูเกียร์ ก็ไปถึงก็เข้าไปดูเกียร์ก่อนเลย ดูเสร็จปุ๊บเราก็เลือกรุ่นที่เราชอบไว้ในใจ เสร็จแล้วเราก็ไปดูอย่างอื่นด้วย เราก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราขอกลับไปคิดนอนคิดที่บ้านก่อนแล้วค่อยมาจองค่อยว่ากัน กลับมาบ้านนอนคิดก่ายหน้าผากก็ยังเป็นเกียร์อยู่เหมือนเดิมทุกคนทรายก็เลยมุ่งหน้าไปที่เกียร์โดยเฉพาะเลยค่ะทรายก็มองตัวท็อปเท่านั้นด้วย เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือหาข้อมูลมาแล้วประมาณนึงว่าแบบตัวท็อปเขามันค่อนข้างครบครันไปหมดเลยอะซื้อรถแล้วมันจบเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วอะไรเงี้ยพอมาดูของจริงก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ได้ยินเสียงมะมีมะมีปะก็คือวินนี่เขาแอบไปเล่นของเล่นใน สูงนะคะ แล้วก็ตะโกนแม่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 แต่แม่ไม่สนใจเพราะแม่อยากดูรถ เปิดรถมานะทุกคน interior ข้างในอ่ะไม่ว่าจะสีเบาะเอยอะไรต่างๆในรถเนี่ยมันแบบเหมาะสมกับราคามากความกว้างความจุใดๆต่างๆ มันทำให้เราแบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ อีกวันหนึ่งนะคะไซมาแล้วไซก็ขอเขา test drive ในงาน คือพอได้ลองขับแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบรถมันสูงนะใหญ่นะ แต่ว่ามันขับง่าย มั่นใจได้เลยนะคะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ ขับเองได้แน่นอน ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยรถมันเถอะทะมันเลี้ยวยากเข้าซองยากอะไรปกติมากค่ะ สุดท้ายวันนั้นนะคะไซก็เลยจองไปเลยค่ะ Kia Carnival SXL ตัวท็อปนะคะ เป็นของไซเรียบร้อย <laughs> อุ๊ยลืมเล่าไปเมื่อกี้ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไซตัดสินใจได้เลยนะ หลังจากไปดูรถหลาย ๆ รุ่นมาแล้วนะคะ ก็คือเราสามารถพับเก็บที่นั่งโดยสารแถวหลังสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 7 ที่นั่งหรือว่ารุ่น 11 ที่นั่งก็ตาม มันจะเรียบเป็นแบบนี้ไปเลย แล้วก็สามารถใส่สัมภาระได้ไปหมดเลย ซึ่งมันแตกต่างจากพวกรถตู้อะไรแบบนี้คือเราต้องไปทำแบบเอาที่นั่งแถวหลังออกเพื่อให้มีที่พื้นที่ใส่ของอะไรแบบนี้แต่ว่านั้นมันยุ่งยากคือการซื้อรถมันไม่ควรจะยุ่งยากแบบนั้น มันควรจะแบบซื้อแล้วจบเลยไม่ต้องไปทำอะไรฟังก์ชันเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเบาะของเขาอ่ะมันเหมือนแบบเป็น business class อยู่แล้ว <laughs> เราไม่ต้องไปทำเบาะเพิ่มแล้วนะคะ ก็คือมันจบจริงๆอ่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ เราจะไป test drive กันแล้วนะคะ มีคนอารมณ์ดีที่สุดก็คือคนนี้ <laughs> สิ่งที่อยากดูที่สุดในรถคันนี้นะคะสำหรับไซก็คือเบาะคนนั่ง เพราะว่ามันมีที่รองขาด้วย คือมันจะนั่งสบายขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมา แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งนะคะที่ไซสามารถเล่าได้เลย เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่มีในรถของไซเองก็มีรถรุ่นนี้เองก็มีนะคะ ก็คือตัวเบาะที่นั่งอยู่ตอนนี้นะคะ มันจะมีระบบทำความร้อนความเย็นนะทุกคน ถ้าเป็นสีฟ้าก็คือทำความเย็น ถ้าเป็นสีส้มก็คือทำความอุ่น เวลาที่เราร้อนๆมาอย่างเงี้ยมันจะทำความเย็นขึ้นมาทุกคน หรือแบบถ้าเป็นประเทศเมืองหนาวเขาก็จะทำเบาะอุ่นขึ้นมาเวลาหน้าหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราว่ามันก็ work อยู่ แต่ว่าใน The Kia Carnival 7 ที่นั่งรุ่นใหม่เนี่ยเขาให้มาทั้ง 2 แถวเลยนะ ก็คือเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะคู่หลังด้วย เขาใส่น้ำมันให้เราตั้ง 200 กว่าโลแล้วขับไปถึงพัทยาเลยได้ไหม test drive แบบใจ นี่คือเบาะที่ไซอยากมาลองที่สุดนะคะทุกคน สบายค่ะ เดี๋ยวดูนะคะไซจะปรับตรงนี้ให้ทุกคนดูนะ มันจะแบบขึ้นมาเป็นแบบที่วางเท้าให้เรา มัน feel แบบที่นั่ง VIP อะทุกคน อันนี้ถ้าเป็นพวกรถตู้ก็คือต้องไม่สั่งทำใหม่เป็นแสนๆ อันนี้คือแบบใส่มาให้เลยครบ อันนี้ในรถรุ่นเก่าของไซไม่มีนะคะ ต่อให้เป็นตัวท็อปแล้วก็ไม่มีก็คือ มันจะอยู่ใน The Kia Carnival SXL Luxury รุ่น 7 ที่นั่งเท่านั้น แต่ทีเด็ดมันไม่ใช่แค่ที่พักเท้านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาทำให้ไซดูแล้วไซแบบ <gasps> มันทำแบบนี้ได้เลยเหรอคะ มาตรงนี้นะคะ เราสามารถดันตัวเบาะเข้าไปข้างใน แบบนี้ พอดันแบบนี้ปุ๊บมันจะมีปุ่มกดที่ทำให้แบบตรงเนี้ยมันเอนลงไปเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเบาะนอนนะคะนอนแล้วนะ แล้วก็เราสามารถเอาที่รองน่องขึ้นได้นะคะ แบบนี้ ก็คือเป็นที่นอนแบบกำลังสบายมากเลยทุกคน ระยะองศาสรีระอะไรคือได้หมด เลิศอะไม่อยากเป็นคนขับแล้วอยากเป็นคนนั่ง แล้วเราก็สามารถกลับขึ้นมานั่งแบบนี้ได้ภายใน1ปุ่มเช่นกัน แต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งปุ่มคืออันเนี้ยเราสามารถทำแบบนี้แล้วก็สามารถดัน มาข้างหลังได้มันอีกหลาย step เลยค่ะ ไปจนถึงแบบท้ายๆเลย ถ้าสมมติว่าเราอะพับเบาะหลังลงไปให้มันเรียบเท่ากันแล้วใช่ไหมเราก็สามารถดันตัวเนี้ยให้มันเอนถอยไปอีกเพิ่ม legroom ได้อีก อันนี้เป็นข้อแตกต่างที่ชัดมากระหว่างรถที่มี 11 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งนะคะ ก็คือตรงเนี้ยถ้าเป็นรุ่น 11 ที่นั่งมันจะมีที่นั่งเล็กๆอยู่ แล้วก็เป็นเบาะที่พับเก็บลงมา คือเดินไปข้างหลังได้แต่ทางจะแคบมาก แต่อันเนี้ยก็คือพอมันไม่มีตรงเนี้ยมันก็สามารถเดินแบบทะลุไปหลังได้เลย feel แบบเหมือนรถ VIP อะ ซันรูฟจะมีแยกเป็นท่อนหน้ากับท่อนหลังนะคะ ก็จะอย่างนี้ และสำหรับเราเหล่าแม่ๆผู้ปกครองทั้งหลายนะคะ ก็จะมีความกังวลว่าแบบลูกพอเริ่มโตเขาเริ่มรู้เรื่องใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะไปกดเปิดกระจก เดี๋ยวไปกดเปิดประตูบานสไลด์ออกมาทำยังไง เพราะว่ามันเป็นปุ่มสไลด์อัตโนมัติทั้งสองข้าง คือกดปุ่มเดียวแล้วประตูก็จะสไลด์ออกมาเลย ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะ ระบบ safety ดีมาก ของทรายนี่คือวินนี่นั่งอยู่บนคาร์ซีทก็จริงนะแต่ขาสเปะสปะมากค่ะทุกคน ก็จะเอาขาไปกดปุ่ม แต่พอเราล็อกจากฝั่งคนขับอะค่ะ ตรงเนี้ย เปิดไม่ได้ เห็นไหมคะ ยังไงก็เปิดไม่ได้ แม้แต่ตรงมือจับก็เปิดไม่ได้นะคะ คือนอกจากคนขับปลดล็อกเท่านั้นรถถึงจะเปิดออกไปได้ค่ะ และเราปลดล็อก ออกเลย ประตูบานสไลด์ดียังไงสำหรับรถใหญ่แล้วมีประตูบานสไลด์มันดีมากสำหรับที่จอดรถเมืองไทยเพราะที่จอดรถเมืองไทยมันแคบมากทุกคน เวลาเราเข้าไปปุ๊บรถเราใหญ่เนี่ยเราจะมีปัญหาว่าเฮ้ยเราเปิดประตูไม่ได้อะเลยต้องเบี่ยงไปชิดข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมคะแต่พอมันเป็นบานสไลด์ปุ๊บมันใช้พื้นที่ในการที่จะลงไปอะแคบมากนิดเดียวใช้นิดเดียวค่ะเพราะฉะนั้นมันจะง่ายต่อการจอดการขึ้นการลงสุดๆมีที่เท้าแขนด้วยดีอะอยากได้อะประกาศขายรถคันเก่าค่ะ สิ่งหนึ่งที่ Kia ทำถึงมากในรถ segment เดียวกันราคาพอๆกันนะคะ ก็คือความ Luxury คือเขาใส่มาแน่นมาก คือถ้าได้เข้ามาดูตัวท็อปเราจะไปตัวอื่นไม่ไหวต่อไป คือจะรู้สึกแบบ เฮ้ย มันมีอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้หมดเลยเหรอ หรือแบบเล่าไปก็อาจจะไม่เข้าใจ อยากให้ไปดูด้วยตัวเอง มาลองมา test ค่ะ จริงๆ ขออนุญาตไปนอนก่ายหน้าผากแล้วแบบว่าคิดก่อนนะว่าทำยังไงดีกับรถคันเก่า พูดจริงนะไม่พูดเล่น หลังไมค์มาได้ อีกข้อหนึ่งที่แตกต่างจากรถทรายนะคะ ก็คือหน้าจอค่ะ อันนี้เขาก็จะเป็นแบบหน้าจอ panoramic ต่อกันเป็นผืนเดียวกันทั้งแถบ สวยดีเหมือนกันนะ เพราะของทรายมันจะเหมือนแบบแบ่งครึ่งนิดนึง แล้วก็จอสัมผัสนะคะอันนี้ แล้วก็จะมีติดตั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android ให้เรียบร้อยเลยนะคะ คือเราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม แล้วก็สำหรับทรายนะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนที่ไม่เคยขับรถใหญ่เลยอะมาขับรถใหญ่แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันง่ายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดตอนแรกก็คือตัวกล้องรอบคันค่ะทุกคน เวลาเราจะเลี้ยวเราจะอะไรคือมีภาพหน้าจอขึ้นมาให้เห็นตลอดเลยนะคะ แล้วก็เวลาถอยเข้าซองอันนี้สำคัญ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยซองมันแคบใช่ไหมคะ แล้วก็ที่จอดรถบางทีมันก็เป็นมุมแปลกๆเนาะ กล้องรอบคันเขาอะมันกะระยะมาให้ดีมากเลยค่ะ เวลาถอยเข้าซองคือง่ายมากสำหรับทราย ที่ตอนแรกกลัวรถใหญ่มากๆ นี่คือการตัดสินใจที่รู้สึกว่าตัวเองคิดถูกแล้วอะขับง่ายมาก เครื่องเสียงที่เขาให้มาในรถนะคะ ก็จะเป็นของ Bose ค่ะ ซึ่งเอาจริงทรายเป็นแฟน Bose เพราะทรายชอบเสียงที่มันมีความแบบทุ้มๆ นุ่มๆ ลึกๆ หน่อยนะคะ คันนี้คือใส่มาเต็ม max มาก ให้มา 12 จุด เวอร์มาก คือนั่งอยู่ตรงไหนก็surround ไปถึงตรงนั้นนะคะทุกคน สิ่งที่ทรายเห็นแล้วทรายรู้สึกว่ามันแบบแตกต่างกันชัดเจนนะก็คือตัวรถรุ่นใหม่อะค่ะ เขาจะมีกระจังหน้าที่มันสวยขึ้นในความรู้สึกนะ แล้วก็กระจกมองข้างที่มันดูslim ขึ้น ดูคล้ายๆกับพวกรถเก๋งทั่วๆไปอะทุกคน แต่ในขณะที่รถของทรายเองเนี่ยกระจกมองข้างมันจะมีความค่อนข้างใหญ่ ก็แล้วแต่ชอบ คือทรายก็ไม่ติดทั้งสองแบบนะ ได้หมดทั้งคู่ ยอมรับว่าหวั่นไหวมากเลยค่ะทรายว่ามันสวยขึ้นแล้วก็ฟังก์ชันที่ใส่เสริมมาในรุ่นใหม่เนี่ยทำให้รถมีความพรีเมียมมากขึ้นไปอีก ใครกำลังมองหารถครอบครัวที่ฟังก์ชันครบขับสบายพรีเมียมในทุกมิตินะคะทรายแนะนำจริงๆ ตอนนี้ขอกลับบ้านไปคิดก่อนค่ะว่าทำยังไงกับคันเก่าดี เพราะว่า test drive วันนี้ทรายอยากได้คันใหม่แล้วอะ
พี่สัญญาว่าพี่จะพาหนูกลับบ้าน พี่ไปจัดการคันเก่าก่อนนะ โอเคไหม โอเคเหรอ โอเค